มานี่คุณแม่ใส่ให้มานี่คุณแม่ใส่ให้มานี่แม่ใส่ให้ค่ะ
ให้คุณแม่ใส่ให้ก่อน
อ่ะพ่อพ่อพ่อถือพ่อถือนี่ หนูหนูนึกว่ารองเท้าหนูสีดำเหรอคะ พรุ่งนี้มาอีกไหมคะโอเคนะคะพรุ่งนี้ใส่ชุดอะไรชุดนักเรียนเหรอ พรุ่งนี้ใส่ชุดอะไรคะ
เมื่อเช้าใครร้องไห้
เช้าใครร้องไห้แล้ว
ใช่เกินซะกัน
ร้องไห้ทำไมคะ
ไม่ย่ายค่ะฝากเอกสารในไม่หวานแม่ เอก
เนาะ ทั้งคอทั้งหมด
นี้ไปรับน้องครับ
เราจะจำตำแหน่ง
อืม เขาเอารถคันนี้มาเขาก็บ่ยอมมานำ ต้อง ต้องเอารถประจำตำแหน่ง ซาเล้งเขาก็จ่ายไป จะพันล่ะ
แปดพัน
หืม
แปดพัน สองเดือนมันสี่พันกว่าบาท
อืม เขาว่าถามหาซื้อผัวเจ้าของยังบ่รู้เรื่องครับหาบ่รู้เรื่อง
บ่แม่น
ไม่ใช่เข็มกันนะ
บอกว่าธรรมดาว่าเป็นอย่างเสียอย่างก็ต้องถาม
ซื้ออีพ่ อย่าบอกไปเอาหอม
ฮะ
ไปเอาหอมก็บอกอย่าง
นี่ไง
เราโทรมา ที่สวน
มีคน มีว่าได้ไปปะ
ก็ดีฮ้อนจ้ะ ขี่ซาเล้งไปบ่ พาลูกไปนำบ่
หนูไม่ชอบลงหนูไม่ชอบลง หนูไม่ชอบลงสวนหญ้าหนูไม่เอาหนูไม่ชอบหนูร้อน หนูไม่ชอบ
ผมชอบ
เอ้า
มันร้อน
ลูกเลิกจักโมง
ประมาณสามป่ะ บ่ายสอง ห้าสิบแล้ว
ไม่มีคนไหนมาก มันแห้งเขาจะเดินหลังเรื่องของเรื่องแรกไม่ฝนมา
มาแล้ว แห้งแล้วลมอ่ะ ทั้งลมทั้งแดด
เขาขึ้นมาแต่
โมเศร้าหรอก เอาฝนเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย โอ้ยบ่มีหรอกตอนแรก
แรง
จ๊ะเอ๋
เออจ้ะ นอนเพิ่งตื่นนอนทีหลังเพื่อน อันนี้การบ้านให้ไประบายสี แต่ว่ามือก็เริ่มแข็งแน่แล้วล่ะ
รองเท้ามาลูก
สวัสดีค่ะหรือยังสวัสดีค่ะแม่ครูหรือยัง
นอนอย่างนี้เลย
แปลรองเท้าหนูมาค่ะแปลรองเท้าหนูมาแปลรองเท้าหนู
เอารองเท้า ขีกไปลองเพลงอ้อยอ้อยอ้อยลองเพลงนะ
รองเท้าอยู่ไหนลูก
แมนลองเพลง นอนร้องเพลงอยู่นอนไปนอนมารับ
เลขอะไรลูก
รองเท้าน้องล่ะ
หนูหนูต้องเห็นไหมคะ
มึงเห็นไหม
นั่นไงข้างบนไงลูกสีขาวสีขาว
ได้
ใช่ค่ะ
หรือว่าสีดำเหรอลูก มานี่คุณแม่ใส่ให้มานี่คุณแม่ใส่ให้
ไปลูกไป
มานี่แม่ใส่ให้ค่ะ
ให้คุณแม่ใส่ให้ก่อน
อ่ะพ่อพ่อพ่อถือพ่อถือ
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูหนูนึกว่ารองเท้าหนูสีดำเหรอ พรุ่งนี้มาอีกไหมคะ โอเคนะคะพรุ่งนี้ใส่ชุดอะไรชุดนักเรียนเหรอ พรุ่งนี้ใส่ชุดอะไรคะ
เมื่อเช้าใครร้องไห้
เวลาใครร้องไห้ยกมือขึ้น ร้องไห้ทำไมคะ
ไม่ยากค่ะฝากเอกสารให้แม่หวานแน่ เอกสารผู้ปกครองอันนี้ของยายหวานนี่นี่สำเนาทะเบียนบ้าน หนึ่งฉบับสำเนาบัตรประชาชนหนึ่งฉบับ แล้วก็ของตุ๊กตา
พี่ๆอยู่ไหนอะลูก ไปนั่งเร็ว ครับ สนุกไหมครับมาโรงเรียนวันนี้ เมื่อเช้าใครร้องไห้ครับ น้องวัว
อือหือ
เห็นไหมเห็นพี่จุ้งไหม
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เห็นพี่จุ้งไหม อะไรนะ
อะไรพูดไปค่ะไม่ได้ยินค่ะ แม่ไม่ได้ยินค่ะพูดไป
พี่พี่เรียก หันหน้ามาพ่อหน่อย เอาถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย จับดีๆลูก จ๋า อะไรนะ เห็นรูปตัวเองไหมเนี่ย เห็นตัวเองไหม ใครตีน้องครับเมื่อเช้า เมื่อเช้าใครตีโอ้โห แม่เปียเหรอ
ทำไมแม่เปียกนะ
จะไปสวนกับคุณย่ากับพ่อไหมเนี่ย
ไปกับไม่ได้ไหม
ไปไหม
มีซาเล้งไปปะ
ขี่ซาเล้งไปอ่ะพ่อพาขี่ซาเล้งไปไปไหม อะไรนะ หนูอยากนอนเหรอ
คงจะมีนอนไม่ได้
โอ้ยทำไมไม่ไปอ่ะ พ่อจะพาไปซื้อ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  ไส้กรอก เอาไหม กินไส้กรอกสีขาวไหม หันหน้ามาสิ หันหน้ามาสิ ไปไกลที่ไหนที่บ้านก็มี กินไหม หันหน้ามาสิ ทำไมคอแดงอย่างลูก สนุกไหมไปโรงเรียนวันนี้ ขยับมาแล้ว ขยับมาวะ ฮะ คันไหมเนี่ยคันไหม คันไหมคันคอไหม การบ้านใครอ่ะ
โอ้เดี๋ยวมันจะฝาก
การบ้านหนู เดี๋ยวพ่อถือให้ จับดีๆ ถึงบ้านแล้วค่อยจับ จับดีๆจับรถดีๆ เดี๋ยวร่วงลูก เออ เอาก็มองมือขางหัวจับ
เฮียก่อน
อยากไปโลตัส อยากไปบิ๊กซี อยากไป อยากไปจะไปกินไก่ เค เอฟ ซี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป๋าก่อน
ขาไปดวงต่างกันไป ก็หนูจะเตือน
พรุ่งนี้ไปอีกนะคะ พรุ่งนี้ไปอีกไหมคะ ไปนะคะ เยี่ยมเอาไปสิครับเยี่ยมอ่ะจุ๊บจุ๊บมือกัน จี้ อ่ะจุ๊บจุ๊บทีนี้ ขอจุ๊บแม่อ้อมก่อนน่ารักจังเลยคนหนูน่ารักจัง สวยด้วยค่ะบ๊ายบาย พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้านะคะไปฟังพี่พีนะ แม่จะไปส่งนะ โอเคไหม
อารมณ์ตอนไปกับอารมณ์ตอนมาไม่เหมือนกันเลยนะ ใช่ไหมคะ ตอนเช้ามันไม่ค่อยดีใช่ไหมลูก อะไรอ่ะ ผีเสื้อเหรอ ปิด
แม่เขาไปแล้วแม่ได้แล้วเด้
เอาลงลงเราบรูดอก
เขาไป
ลงลง เราบรูดอก โอเค
ไปเลย
โอเค สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะคุณแม่ก่อน แม่ สวัสดีค่ะยายเอ็มก่อน เอาอะไร นมโคกอ่ะนี่ไง ใช่ไหม ถอดเองชี้ อันนี้มาถอด
ยากบ่ล่ะแม่ผู้ว่ายากบ่
พูดอะ
เก่งจังเลยมาพ่อถือให้มา
ไม่บอกว่าถึงพูดด้วย
มือได้ไง
มันอย่างแบบนอนรุ่นโม นอนรุ่นโมหลอกเพลง
โอเคปิดคลิปหน่อยบ๊ายบาย หันหน้ามาบ๊ายบายเลย
หลอกเพลง
บ๊ายบายจุ๊บ